สวัสดีจ้า พบกับ
มาทานอาหารนำกันนะคะ
ป้าสมหวังนะจ๊ะ แล้วก็ผัดกะเพราหมูสับ โบราณ
ไปเลย
อันนี้คือผัดหมี่ โบราณ
ผัดวุ้นเส้น
ผัดวุ้นเส้น อันนี้คือผัดหมี่โบราณ
เราจะกินแต่อาหารที่ <laughs> มีอายุยืนยาว
อันนี้คือแตงกวาที่ปลูกเองครับ
อืม
โอ้ใหญ่ดีนะสปัน
มันกินดี กินฉ่ำ
ชอบหัวโตงก็ไม่จะบอก
กินเล่นไปมั่งนะเมีย อย่าไป
กรอบเลย
ไอ้ความมันฉ่ำเกินเกินสำลักเลย กินกับข้าวเหนียวเหรอตัวไอเนี่ย ซื้อมากินกับข้าวเหนียว
กินเปล่าๆ
กินไปทั่ว
นั่นน่ะแสดงว่านางไปหาของมาขาย คงไปเอาของอยุธยามั้ง
ที่จริงป้าจะลาบปลาดุกนะ เลยลืม ลืมปิ้ง นี่มะกอนั้น
หืม
มะกอ
หืมบ้านเราเหรอ
เราร่วม
บ้านเราก็ใหญ่นะ
ทำคุยได้มั้ง
อือหือ จะดูมั้งมันอ่ะ
ยังไม่ได้ไปหลายวัน
อือหือ อืมลูกเขาขวดแล้วเนี่ย
เนี่ย
ใช่ครับ
โอ้ยเออ
แซ่บบอ
แซ่บอยู่
ผมจะตั้งร้านส้มตำว่าอะไรรู้ไหม ร้านส้มตำแซ่บบอ
เดี๋ยวเขาก็บอกว่า
อืม เจ้าของมันภูมิใจนะมันดูตัวเองในยูทูบ
ใช่
ดูดิ
บุรีอะ
ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่พูดตาม
อืม
อะไรอ่ะ ป้าครับ ขอแก้วน้ำ
อ่า
อุ้ย มีของเทียมมาด้วย
มี เกือบแม่น แต่ห่างเยอะ
แม่มาไปปะ
กินไปแต่ยังไม่ได้เอาไป กินไปสองสามชิ้น แตงมันไม่โดนไม่โดนยานะมันไม่กระด้าง
อืมอร่อยไหม
อืม มันก็ฉ่ำ
ไม่เห็นแค่วันเดียวใจเลยเนาะ เมื่อวานหนูเพิ่งดูไปนะ
เท่านี้แหละ
อืม กำลังสวยเนาะ
ตั้งโอขึ้นหมูกระทะรอบนี้ก็หมดแล้วน่ะ ต้องไปเอาผักกาดขาวที่หน้ากัน
โอ้โหผลิตไม่ทัน <laughs> เจอช่วงหน้าร้อน
ต้นสั้นมันก็ได้อายุแล้วมั้งต้นสั้นๆต่ำ
ปล่อยมันแล้วหน่อย
ๆแต่มันสั้นเอง
มันไม่เจอมันไม่เหมือนช่วงแรกเนาะ
ใช่
ช่วงแรกอากาศมันดีเนาะบ้านเนาะ
ที่แม่บอกว่า อุ้ยทำไมสาจังกินวุ้นเส้น
อากาศมันร้อน
บอกมาเกินอายุ
ข้าวผัดกะเพราลูกชิ้นในของโปรดผมเลยนะ
ป้ากิน แบบเขาบอก ลูก ลูกไอ้ นี่มันเมื่อวานนี้มันมาซื้อเบียร์มีผู้ชายมาด้วยสงสัยจะคู่บ่าว บอกเออมันยังตัวเล็กอยู่เลย
โอ้โห
ลูกใครลูกไอ้ ลูกไอ้บีเอ๊ะไอ้บีหรือลูกใครวะลูกไอ้บี
อืมใช่แฟนนาง
บอกโอ้ยมันยังน้อยอยู่เลย แม่มันกำลังวัยแล้วขนาดเนี้ย บอกอ่ะพ่อแม่มันทำให้ทำไมให้มาอยู่ในบ้านล่ะ บอกอย่างอย่างไอ้เจ้าสองเนี่ยนั่งเฝ้าเอา
อร่อย
หวานจริงเนาะ พอได้
ทำติดสายหน่อย
ไอ้คนนั้นมันปลูกแล้วมันก็เอาตะกร้าวาง
แตงโม
ปลูกแบบนี้แหละ ไม่เอา
มันเลือกไปแค่ลูกเดียว <laughs> ต้นหนึ่งมันเลือกไว้ลูกเดียว
ปลูกอย่างเงี้ยเหรอ
เอาตะกร้าใส่มันเอาต้นละลูกที่แบบมันเด็ดทิ้งหมดอ่ะ
ไม่ได้ปลูกไว้เนาะ
อืม
เม็ดนี่มันเพาะได้ปะ
ไม่มีคุณภาพ
หึ
ไม่มีคุณภาพต้องซื้อเม็ดผงใหม่
อืม
เดี๋ยวนี้เม็ดไม่มีผลแล้ว มะม่วงหน้าบ้านไอ้กันเองมันเคยดกปีนี้ไม่เห็นลูกนะ
ดกนี้
มีไหม
พูดถึงก็โชคดีนะ มาเช่าบ้านได้ต้นไม้ต้นอะไรนะ
โอ้ยไอ้คนมาเช่าอยู่ไอ้สมชาย มันปลูกไว้ ฝรั่งฝรั่งกิมจูมันปลูกไว้หมด ได้กินแล้วไอ้เจ้าปิ๊กเป็นไอ้เจ้าเป้มันถมทิ้ง มันขุดทิ้ง มันขยัน คนก่อนนะโทรมาหาป้า ไอ้สมชายเมียมันทำงานอบต ห้วยลำไย